สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่กรมประมงนะคะ ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ เราจะทำอะไรไปไม่ได้นอกจากทำงาน โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์นะคะ วันนี้เขากำลังมีกิจกรรม ตัดสินการประกวดภาพตราสัญลักษณ์ในหัวข้อกุ้งก้ามกรามไทย เรียกง่ายๆว่า Logo กุ้งก้ามกรามไทยนั่นเอง เขาจะเอาไปทำอะไร การประกวดครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในบรรยากาศขั้นตอนและพูดคุยกับพี่ๆเขาว่า กิจกรรมครั้งเนี้ย เราทำไปเพื่ออะไรกันเนอะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน มีแอบเข้ามาในนี้
ไม่มีก็ได้
โอเคนี่เราเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันนิดนึง
ทำเลยไม่ใช่อย่างนั้นครับต้องมีภาษาอังกฤษ
นี่คือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะคะ
เท่านั้น
นี่คือภาพทั้งหลายที่
แต่มีไทยด้วยก็ได้
เริ่มทำการตัดสินไปแล้วบางส่วน
ครับ นี่คือโจทย์นะครับ
คือหมายความว่าเราต้องคัด บางภาพที่ถูกใจ ไปเข้ารอบไว้เข้ารอบไว้ ก็คือตัดให้เหลือให้น้อยลงที่สุด
ขึ้นเลยไหม จะได้เก็บไปเลย
อาจารย์กำลังขมักเขม้นในการ
แล้วก็รอบนี้จะได้ออกไปก่อนก็ได้โอเคนะ
พิจารณา
ไม่ว่าโดยประมาณแต่ว่ามันก็ได้ มันจะได้
เอา30ขึ้นครับอันนี้เอาไว้ครับ
โอเคล้างครับ อันนี้ไปด้วยป่ะ ครับ อันนี้ด้วยไปเลย
ส่วนตรงนี้คือ
มันจะได้ไม่ เราให้โอกาสคุณเลย
เจ้าหน้าที่แล้วก็พี่ๆที่คอยอำนวยความสะดวกนะคะ
เราให้โอกาสครับ
คือดีไซน์ที่มีตัวความคิดสร้างสรรค์ผนวกเข้าไปด้วย งานที่มันสร้างสรรค์ติดตาคนทำให้ง่ายใส่
นี่จะไปครับ
โอเค เราจะพูดกันเบาๆตรงนี้เนาะ แล้วก็ไม่เข้าไป ยุ่งยุ่มย่ามตรงนั้น เพื่อให้กรรมการได้ใช้สมาธิในการดูนะคะ แต่ละท่านก็คือผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ ก็จะมี ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะมีทั้งในแง่ ความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ ในเชิงการสื่อความหมาย แต่เดี๋ยวรายละเอียด เงื่อนไข หรืออะไรอื่นๆ เดี๋ยวเราจะ รอจังหวะที่ พี่ๆเขาว่าง แล้วเดี๋ยวเรามาชวนคุยกัน
อาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงที่ ถ้าผมว่าถ้าปิดไปก็ยังอาจจะดีกว่า ถ้าเต็มนะครับเนี่ยครับถ้ามองเต็มเนี่ยอาจจะ ดู
ความเก๋วันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่ดีนะ อันนี้เขาก็สวยแต่องค์ประกอบมันยังขัดอยู่อะ
ที่หนึ่งในการประกวด
โอเค
กุ้งก้ามกรามของกรมประมงได้แก่ชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งกันแล้วนะคะ
โอเคนะครับตบมือเลยครับ
เดี๋ยวเราแอบ
เข้าใจว่าตรง
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้การตัดสินก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเห็นแล้ว แอบเห็นส่งแขกแล้ว ตรงนู้น เดี๋ยวเรารอจังหวะอีกแป๊บหนึ่งให้พี่ๆเขาเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปขโมยตัวเขามาคุยกันในรายละเอียดว่ามันอะไรยังไงเนาะ ตอนนี้เราแอบเห็น พี่เบียร์เดินกลับมาแล้วนะคะ มองเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราคุยกับพี่เบียร์กันดีกว่า ขออนุญาตนิดนึง
ว่า
พี่เบียร์คือเจ้าของโปรเจกต์ในงานนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถามพี่เบียร์นิดนึงว่าวัตถุประสงค์ในการที่เราจัดประกวดครั้งนี้มันคืออะไรอะคะ
ครับก็คือเราอยากจะได้ตราสัญลักษณ์นะครับซึ่งจะนำไปใช้ใน
ค่ะ
ติดบนผลิตภัณฑ์สินค้ากุ้งก้ามกรามที่เราจะส่งออกไปยังต่างประเทศซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณภาพหรือสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพมาตรฐานของสินค้าไทยที่จะไปเผยแพร่สู่เวทีโลกนะครับ
ค่ะ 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 เอาไปใช้ในแง่อื่นๆได้อีกไหมคะเนี่ย
ครับในแง่อื่นๆเราก็สามารถที่จะนำสัญลักษณ์นี้นะครับไปเผยแพร่เป็นประชาสัมพันธ์นะครับ สินค้ากุ้งก้ามกรามเนี่ยได้เช่นอาจจะทำเป็น LOGO ที่ ใช้สำหรับเป็นของชำร่วยหรือสินค้าต่างๆเนี่ยได้
อ่าฮะอ๋อหลากหลายเลยเนาะแล้วแต่จะนึกใช้กันทีนี้
ใช่ๆ
เรามีกี่รางวัลนะคะทั้งหมดวันนี้
ครับครับก็ที่เข้ารอบทั้งหมดก็คือ13ชิ้นงานนะครับแต่ว่าผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัลก็คือ50,000
ค่ะ ค่ะ
บาท
อ๋อ ที่เราจะนำไปใช้เป็น LOGO ในการเกี่ยวกับสื่อถึงกุ้งก้ามกรามในแง่ต่างๆ
ครับ ใช่ ใช่
ภาพที่ประกวดวันนี้เยอะไหมคะ
ทั้งหมด273ชิ้นงานนะครับซึ่งค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยใช่
โอ้ถือว่าเยอะ เยอะมาก เยอะมากกรรมการกี่ท่านเอ่ย
กรรมการทั้งหมดก็คือ5ท่านนะครับเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิก็คือเป็นอาจารย์เนี่ยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จำนวน3ท่านนะครับแล้วก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดของกรมประมงนี่1ท่านแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานของกรมประมงนี่อีก1 ท่าน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ทั้งหมดก็คือ5ท่าน
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายด้าน
ใช่
ทั้งด้านความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์
ใช่ ใช่
วิชาการความถูกต้องในแง่ของเขาเรียกอะไรอะ
ใช่
กุ้งอะค่ะ
ใช่ใช่
ตัวกุ้งว่ามีแขนมีขายังไงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ลักษณะ ใช่ใช่ลักษณะที่ถูกต้องนะทางวิชาการรวมถึงนำเอาศิลปะเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สุดยอดมาก แล้ว การตัดสินในวันนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างไหมคะ เมื่อกี้ฝนได้ยินแว่วๆกรรมการท่านบอกว่า
ครับ
วันนี้มันไหลลื่นมากเลย มันไหลลื่นคือยังไงอะคะ
ครับ หลายเรื่องก็คือว่าแต่ละท่านก็คือให้แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินนะครับทำให้การตัดสินเนี่ยออกมาได้อย่างเป็นเอกภาพนะครับเป็นในทิศทางที่สอดคล้องกันก็คือมีทั้งทางด้านวิชาการเข้ามาทางด้านศิลปะเข้ามานะครับ
ค่ะ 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 โอ้โฮ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ นี่คือภาพที่เราจะนำไปใช้เป็นกุ้งก้ามกรามที่เป็น LOGO ที่เราจะได้เห็นบนผลิตภัณฑ์ของชำร่วยหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกรมประมง
ใช่
วันนี้เราเห็นแล้วเนาะว่ามีผู้สนใจจำนวนมาก สร้างการรับรู้ตระหนักรู้ให้กับประชาชนด้วย
ค่ะ ใช่
ว่ากุ้งก้ามกรามของไทยเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่เบียร์ไปพักกับน้องๆทางนั้น ที่ทำงานกันมาตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณพี่เบียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคน เมื่อเช้าแดดเปรี้ยงเลย ร้อนอบอ้าว แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ นี่คือความอีหยังวะของวันนี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีความโชคดี โชคดีอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ความโชคดีของเราวันนี้ก็คือ เรามีบุคคล VIP ได้ให้เกียรติมาชมผลงานของเรานะคะ ท่านก็คือ ท่านรองเฉลิมชัยนะคะ ท่านเป็นรองอธิบดีกรมประมงค่ะ ท่านได้ให้เกียรติมาชมผลงานการตัดสินการออกแบบตราสัญลักษณ์ Logo กุ้งก้ามกรามไทย กระซิบนิดนึงว่า ท่านเป็นผู้ต้นคิดผลักดันสนับสนุนให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้น เดี๋ยวเราคุยกับท่านกันนิดนึงนะคะว่า วัตถุประสงค์ความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ที่เราจะได้รับ จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้มันอะไรกัน เชิญค่ะ ท่านรองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รบกวนท่านรองเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าความเป็นมาของมันเนี่ยและประโยชน์ที่เราจะได้รับมันคืออะไรบ้างอะค่ะ
ครับ ก็เรื่องของสัญลักษณ์กุ้งก้ามกรามไทย
ค่ะ
นะครับ ก็เป็น แนวคิดที่ทาง กองวิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด
ค่ะ
ของกรมประมงนะครับ ได้ทำยุทธศาสตร์กุ้งก้ามกรามขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เราทำยุทธศาสตร์เราก็คิดถึงว่าเราจะต้องมีแบรนด์หรือมีสัญลักษณ์ที่เป็นการจดจำว่ากุ้งก้ามกรามไทยควรจะ
ค่ะ ค่ะ
สื่อออกมาในลักษณะไหนนะครับ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของเรื่องกุ้งก้ามกรามไทยก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะจัดประกวดเพื่อให้ผู้ที่มีแนวความคิดหรือว่ามี
ค่ะ ค่ะ
ฝีมือในเรื่องนี้นะครับ ก็ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาของการดำเนินการ ทีนี้ผลที่ได้ก็คือเราได้สัญลักษณ์ ที่สวยงามนะครับแล้วก็สื่อความหมายเรื่องของสัญลักษณ์แห่งคุณภาพมาตรฐานสากล
ค่ะ ค่ะ
ความหมายก็คือว่าเมื่อสัญลักษณ์นี้ปรากฏอยู่บน การผลิตกุ้งก้ามกรามไทยไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้า หรือว่าตัวฟาร์มที่ได้สัญลักษณ์นี้ไป ก็แสดงว่ามีคุณภาพในระดับที่เป็นพรีเมียม หรือเป็นสัญลักษณ์ที่กรมประมงตั้งใจจะมอบให้สำหรับ
ค่ะ
ตัวสินค้าหรือตัวฟาร์มที่เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม
อืม
นะครับ อันนี้เราสร้างคือสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะจากที่ฝนดูตั้งแต่เช้าเนี่ย ผู้คนหลากหลายวัยหลากหลายอาชีพที่ได้ให้ความสนใจกิจกรรมนี้เป็นการสร้างการรับรู้อย่างกว้างขวาง มันจะต้องมีประโยชน์ทั้งใน ภาคประชาชนเกษตรกรผู้ประกอบการและหน่วยงานของเราเองด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ หลังจากนี้เราก็จะมีการจัดแถลงข่าวนะครับ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า สัญลักษณ์ของกุ้งก้ามกรามไทยเนี่ยบัดนี้ทางกรมประมงได้ มี ผลงานหรือว่ามีสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีฝีมืออย่างที่ ท่านถามมานะครับว่า
ค่ะ
มีคนเข้ามาร่วมมาก ซึ่งผมก็ภาคภูมิใจว่าจากเดิมคิดว่า
ใช่
น่าจะมีไม่มาก แต่ว่าได้รับรายงานว่ามีจำนวนมาก แล้วก็ผลงานก็ เด็ดๆทั้งนั้นนะครับจากที่เห็นที่ผมเดินดูเนี่ยก็สวยทุกรูปนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะรูปที่ได้รางวัลเนี่ยอาจจะวันนี้อาจจะพูดว่าเขาตีโจทย์ได้แตก
ใช่ใช่ใช่สวยมากเลย ใช่ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าตัวทั้งตัวขององค์ประกอบของตัวกุ้งก้ามกรามเองแล้วก็ตัวที่มองภาพ เร็วๆเราจะเห็นตัว Q
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวสัญลักษณ์ที่มี
อื
คำว่าคุณภาพหรือ quality
ม ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่ ได้ จากการที่ความคิดสร้างสรรค์ของผู้คิดสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาซึ่ง เราภูมิใจนำเสนอในโอกาสต่อไปในการจัดแถลงข่าวซึ่งที่ดีอาจจะมาเป็นประธานให้นะครับ
ยิ่งใหญ่มากแอบกระซิบถามท่านรองนิดนึงกิจกรรมดีๆและมีประโยชน์แบบเนี้ยโอกาสหน้าจะมีอีกไหมคะ
ครับเชื่อว่ามีครับเพราะว่าเรายังมีสัตว์น้ำอีกหลายชนิดที่เราสามารถที่จะมาสร้างสื่อสัญลักษณ์ในเชิงของรูปภาพการคิดสร้างสรรค์และก็ความสวยงามที่จะถึงพร้อมที่จะทำให้คนมองภาพของสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำของไทยเนี่ย สื่อความหมายให้ มีความสวยงามและก็เข้าใจถึงคำว่าสัญลักษณ์และก็ เอกลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่กรมประมงภูมิใจจะนำเสนอในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะ โอเคได้เห็นแล้วนะคะว่าเป็นการสร้างการรับรู้อย่างกว้างขวางและเกิดประโยชน์มากมายจริงๆเดี๋ยวให้ท่านรองได้เดินชมและก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่พักผ่อนเราจะไม่รบกวนท่านรองแล้วโอเคขอบคุณท่านรองมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะทุกคนในวันนี้การตัดสินการประกวดตราสัญลักษณ์หรือว่า LOGO กุ้งก้ามกรามไทยก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วเรียบร้อยนะคะ200กว่าภาพ ก็ได้ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้ง5ท่านนะคะทั้งในด้านของความสวยงามความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความถูกต้องด้านวิชาการทุกท่านได้ใช้ ความเชี่ยวชาญประสบการณ์และความรู้ที่มีทั้งหมด ร่วม คัดเลือกและตัดสินเป็นการผสานสอง ทางทั้งความสวยงามและความถูกต้องทางวิชาการจนเกิดออกมาเป็นภาพ LOGO ที่เราจะได้นำไปใช้ประโยชน์ ในอนาคตต่อไป วันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสัญญาว่าครั้งต่อไปถ้าเรามีกิจกรรมที่ น่าสนใจ มีประโยชน์และสร้างสรรค์แบบนี้เราจะพาไปชมกันอีก อย่าลืมติดตามดูนะคะ บ๊ายบาย